สวัสดีครับผมช่อง AKA underscore ShacKy ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ คลิปที่แล้วเอาพ่อมดไปฆ่าทิ้งนะฮะ ได้นะครับได้ แต่ว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าบางคนนะครับไม่ได้ครับ ผมก็เลยคิดสูตรใหม่ขึ้นมา ครั้งนี้นะฮะมันจะเป็นเกี่ยวกับการส่งมอบครับผม ก็คือเราอ่ะจะส่งมอบไปเรื่อยจนกว่าจะเจอของพ่อมด ถ้าเกิดเนี่ยขึ้นขึ้นพ่อมดมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไม่ส่งมอบให้พ่อมดนะฮะ เราจะ refresh ของพ่อมดทิ้งไป แบบนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ไปเริ่มสุ่มได้เลยฮะ อันนี้ผมค่อนข้างชัวร์ว่าน่าจะได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะ สามพันเพชร จัดไป ได้ครับผม ผมบอกคุณแล้วว่าสูตรที่ผมคิดขึ้นอ่ะ มันได้ตลอดนะ ไม่ต้องห่วงครับ มา มาทางเดียวกับผมอ่ะ ยังไงก็รุ่งแน่นอนครับ สกิปไปเลยดีกว่า ผมไม่อยากรอ นี่ตัวอะไรฮะ คุกกี้นักสำรวจครับผม แรครับ แร <laughs> อ่า ชิ้นส่วน epic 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 มาแล้วครับ ตัว epic มาดูกันครับว่าว่าตัวอะไรฮะ โอ้โห ลาเต้อีกแล้ว ลาเต้อีกแล้วนะฮะ ลาเต้อีกแล้วฮะ โอ้โห
เตที่คาดผมไปไหนวะ
เบื่อจริง ก็นะฮะ ก็ลองทำตามสูตรผมดูนะฮะ สูตรผมก็คือส่งมอบนะครับ พอเจอตัวของพ่อมดเราก็ไม่ต้องส่งมอบให้พ่อมดนะฮะ ก็ได้จริงๆนะฮะ ก็จบกันไปครับคลิปนี้ ผมยังไม่ถือว่าเกลือนะ ถ้าเกิดได้ epic ผมก็จะไม่ถือว่าเกลือ ก็ใคร ใครลองทำตามดูแล้วได้หรือไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์ดูฮะ เจอกันครับผม